สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออกจากกล่อง วันนี้นะคะ มดก็อยากจะมาชวนเพื่อนๆลองกลับมา ทบทวนสังเกต ว่าระหว่างทางที่เราเติบโตขึ้น การก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่ การก้าวเข้าสู่การเป็นวัยรุ่น การก้าวเข้าสู่วัยที่ต้องรับผิดชอบตนเอง หรือรับผิดชอบครอบครัวเราได้เผลอทิ้งขว้างหรือทำความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะ หล่นหายไประหว่างทางบ้างหรือเปล่า พอเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่บางครั้งความกดดันต่างๆในชีวิตรวมถึงสิ่งต่างๆที่เราต้องรับผิดชอบ การอยากมีอนาคตที่ดี เป้าหมาย ความฝัน สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เราเผลอปิดประตูสนามเด็กเล่นของเรา และบอกกับตนเองว่า ไม่สามารถเล่นสนุกได้อีกต่อไปแล้ว ไม่กี่วันก่อนนะคะ มดก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือ The Wild Cafe ภาคสอง ซึ่งมันมีอยู่ตอนหนึ่งก็คือตอนที่สิบเก้านะคะ มดอ่านแล้วรู้สึกเหมือนกลับมาตกตะกอนกับตนเองเหมือนกันว่า เอ๊ะ บางทีเราเผลอให้การเติบโตของเรามาปิดประตูความสุข ปิดประตูสวนสนุกของเราหรือเปล่าซึ่งก็มีบางประโยคนะคะที่มดอยากอ่านให้เพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกว่ามันทำให้เราได้ไปนึกคิด แล้วก็ทบทวนกับตนเอง ก็เลยอยากจะลองนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ ในเรื่องนะคะเขาก็ได้เล่าว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเจสสิก้า เธอรู้สึกเหมือนกำลังหลงทางในชีวิตอยู่ ทั้งรู้สึกเหนื่อยจากการทำงานรู้สึกแย่กับปัญหาต่างๆในครอบครัว รู้สึกไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเธอ จนเธอรู้สึกอยากหนีไปที่ไหนสักแห่ง และระหว่างที่เธอกำลังขับรถไป เธอก็พบว่ามีคาเฟ่อยู่แห่งหนึ่ง เธอจึงตัดสินใจจอดรถแล้วก็เข้าไปในคาเฟ่ ขณะที่เธอเดินเข้าไปเนี่ย เธอก็รู้สึกเหมือนแบบคาเฟ่นี้มันแบบแปลกๆอะน่าแปลกแล้วแบบไม่ค่อยมีคน เธอก็ค่อนข้างรู้สึกกลัวนะคะ แต่สัญชาตญาณของเธอก็บอกกับเธอว่าเข้าไปในนั้น โดยที่เธอก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างใน พอเธอเข้าไปนะคะ ก็มีพนักงานคนนึงเดินเข้ามาเสิร์ฟเมนูให้กับเธอ แล้วพนักงานที่มาเสิร์ฟนะคะ เป็นผู้หญิง เขาก็ชวนเจสสิก้าพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ หรือว่าความรู้สึกต่างๆที่เจสสิก้าเผชิญอยู่ ซึ่ง จริงๆหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ จะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการ ชี้ให้คนที่กำลังหลงทางในชีวิตได้หาคำตอบบางอย่าง ว่าคุณกำลังจะไปที่ไหน เหมือนชีวิตคุณต้องการอะไร คุณเกิดมาเพื่ออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ามดจะไม่ได้มาเล่าละเอียดให้ฟัง มดแค่อยากเล่าให้ฟังเฉพาะ ตอนที่สิบเก้า ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากฟังอยาก อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การค้นหาตนเอง การรู้สึกหลงทางในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้ซื้อมาอ่านนะคะ ก็เป็นเล่มหนึ่งที่ ค่อนข้างจะอ่านง่ายแล้วก็อ่านสนุกมากค่ะ เรากลับเข้ามาในเรื่องกันนะคะ ก็คือ ตอนที่เธออยู่ในร้านคาเฟ่ เธอก็มองออกไปด้านนอก แล้วก็เห็นลูกสาวของเจ้าของคาเฟ่กำลังเล่นชิงช้าอยู่ เธอเห็นเด็กสาวนะคะ ตัวน้อยกำลังเล่นชิงช้าอย่างมีความสุข ดูเหมือนเธอมีชีวิตชีวามาก จนทำให้เจสสิก้านะคะ เผลอหวนนึกถึงตนเองในวัยเด็ก ที่เธอนะคะ ก็ค่อนข้างชอบเล่นชิงช้าเหมือนกัน จำได้ว่าตนเองเคยมีความสุขขนาดไหนที่เคยได้เล่นชิงช้าในตอนวัยเด็ก และเธอก็ได้เล่าเรื่องเรื่องราวในวัยเด็กนะคะ ของเธอให้กับพนักงานฟังว่า ตอนที่เธอเป็นเด็ก เวลาที่ครอบครัวทะเลาะกัน เธอก็มักจะออกไปเล่นชิงช้าเสมอ เธอเล่นจนดึก เล่นจนแน่ใจว่า เธอรู้สึกสบายใจ เธอรู้สึกว่าการได้เล่นชิงช้านั่นคือเซฟโซน นั่นคือความสบายใจของเธอ แต่เมื่อเธอเติบโตขึ้น เธอก็กลับห่างเหิน แล้วก็ไม่ได้เล่นชิงช้านั้นอีกเลย พอเจสสิก้านะคะ เธอได้เล่าเรื่องราวในวัยเด็กให้กับพนักงานสาวฟัง ซึ่งพนักงานสาวนะคะ เธอชื่อว่าคุณเคซี่ เธอก็พูดขึ้นมาว่า ขอบคุณที่เล่าเรื่องชิงช้าให้ฉันฟังนะคะ เธอหยุดพูดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพูดต่อว่า บางทีอาจถึงเวลากลับไปเยี่ยมสนามเด็กเล่นของคุณอีกครั้ง ตอนเป็นเด็กเรารู้ว่าตนเองชอบอะไร รู้ว่าส่วนไหนของสนามเด็กเล่นที่ทำให้เราตื่นเต้น เราพยายามใช้เวลากับของเล่นเหล่านั้นให้นานที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ บางคนเขาเปิดสนามเด็กเล่นของตนเองต่อไปเรื่อยๆ พวกเขา อาจเปลี่ยนเครื่องเล่นบ้างเมื่อโตขึ้น แต่จะไม่มีวันตัดขาดจากความคิดที่ว่าเขาสามารถใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการเล่นสนุกได้ แต่ก็มีคนจำนวนมาก ยอมให้คนอื่นมาบอกว่าไม่อาจจะเล่นสนุกได้อีกต่อไป หรือต้องโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว โลกของพวกเขากลายเป็นโลกของคำว่าต้อง จำเป็นต้อง ทำไม่ได้ ไม่ควร จะต้อง และอีกมากมายหลายคำ ซึ่งจำกัดขอบเขตของพวกเขา บางคนถึงขั้นรับเอาคำเหล่านั้นมาใช้เองด้วยซ้ำ ต่างคนก็อาจจะมีต่างสถานการณ์ ที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับปัญหามากมาย ที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถจะกลับไปเล่นสนุกได้อีกต่อไป เมื่อเวลาผ่านไป เครื่องใช้ต่างๆในเครื่องเล่นเหล่านั้น มันก็ถูกใช้น้อยลง จนมีวัชพืชมากมายขึ้นมาเกาะ มีหญ้าขึ้นสูง เครื่องเล่นเริ่มผุพัง เครื่องเล่นเริ่มจางหายไปจากสายตา บางคนถึงกับสร้างกำแพงขึ้นมาล้อมรอบสนามเล่นนั้นไว้ ด้วยการใช้คำว่าฉันแก่เกินไป ฉันไม่เก่งพอ ฉันไม่ฉลาดพอ ฉันไม่มีเวลา เหล่านั้นคือกำแพงที่กั้นพวกเขาออกจากสนามเด็กเล่นของพวกเขาเอง นานวันเข้า แม้แต่กำแพงก็เริ่มรกรุงรัง มีต้นไม้ขึ้นมาปกคลุม พวกมันถูกปกคลุมจนหนาทึบ ผู้คนจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเคยมีกำแพงตรงนั้นอยู่ นับประสาอะไรกับการที่จะจำได้ว่า เคยมีสนามเด็กเล่นอยู่ถัดจากกำแพงนั้นไป มดคิดว่าทำให้เราได้กลับมาสะท้อนความรู้สึก สะท้อนสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ณปัจจุบัน สะท้อนสิ่งที่เรารู้สึกว่าการพยายามเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่บางครั้งมันเผลอทำให้เราละทิ้งความสุขในวัยเด็ก ละทิ้งและมองข้ามเด็กน้อยคนนั้น ที่เขาเคยมีความสุขกับของเล่นบางอย่าง ที่เขาเคยชอบ เราเผลอบอกกับตนเอง ว่าเราเติบโตแล้ว เราต้องมีภาระมากมายที่ต้องรับผิดชอบ ไม่มีเวลาที่จะไปเล่นสนุกได้อีกเหมือนเดิม แต่แล้วเรากลับค้นพบว่าการใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบัน บางครั้งมันก็เหนื่อยเหลือเกิน การพยายามเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เข้มแข็ง เราก็แบกรับภาระความรู้สึกกดดันมากมาย มดก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่พยายามเข้มแข็งในทุกๆการเติบโต ไม่ว่าจะเจออุปสรรคหรือปัญหามากมายแค่ไหน ก็พยายามเข้มแข็งและฝ่าฟันมันไปให้ได้ จนบางครั้ง เราก็เพิ่งมารู้สึกว่าบางทีเด็กน้อยคนนั้นที่อยู่ในหัวใจของเรา เขาก็อยากมีที่ที่เขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยบ้าง ที่ที่เขาอ่อนแอก็ได้ ที่ที่เขารู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเข้มแข็งตลอดเวลา หรืออาจจะมีตัวอย่างจากคนอื่นๆ ที่เขาพยายามช่วยเหลือครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก พยายามเป็นเสาหลักของบ้าน เพราะมีปัญหามากมายที่ต้องช่วยแบ่งเบาภาระ จนทำให้เขา หลงลืมที่จะรับฟังเสียงเด็กน้อยคนนั้น ที่เขาก็อยากจะมีเวลาเล่นสนุกเหมือนกับเด็กคนอื่นๆบ้าง ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ ได้ลองหันกลับมาดูแลรับฟังเสียงเด็กน้อยคนนั้นในใจของคุณบ้าง อย่าปล่อยให้การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ พากสิ่งดีๆ ความสุข ความสนุกสนาน สีสันต่างๆในชีวิตไปจากเรา และให้โอกาสตัวเองได้ลองกลับเข้าไปในสนามเด็กเล่น ที่ที่คุณรู้ว่านั่นแหละ คือความสุขของคุณอีกครั้ง ประโยคส่งท้ายจากบทนี้นะคะ วันหนึ่งคุณจะตัดสินใจตัดกุญแจล็อกสนามเด็กเล่นเพื่อยอมให้ตนเองได้กลับเข้าไป จากนั้นรื้อเอาเถาไม้ออกจากกำแพงทีละเล็กน้อย แล้วคุณจะเห็นกำแพง ตามที่มันเป็นจริงๆ มันไม่ใช่เกราะป้องกันเพื่อให้ปลอดภัย แต่เป็นความลวงที่คุณสร้างขึ้นมากักขังตนเองตั้งแต่ตอนนั้น เมื่อคุณอนุญาตให้ตนเองเห็นกำแพงอย่างที่มันเป็นจริงๆ มันก็จะหายวับไป คุณอาจไม่ต้องการทุกอย่างในสนามเล่น หรืออาจต้องการอยู่ แต่ในรูปแบบที่แตกต่างออกไป คุณจะเริ่มสร้างมันขึ้นมาใหม่ สถานที่แห่งใหม่ และชีวิตใหม่ สุดท้ายนี้นะคะ มดก็อยากชวนเพื่อนๆ ลองกลับมาสังเกตและทบทวนกับตนเอง ว่าเราได้เผลอทิ้งความสุขระหว่างทางของการเติบโตไปบ้างหรือเปล่า วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณนะคะที่ทุกคนเข้ามารับฟังอยู่ด้วยกันแบบนี้นานๆนะคะ สวัสดีค่ะ